เดินทางไปไหนนะ
ธารสวรรค์
ชมพู่อยู่ไหน
อันนี้คือเด็กเด็กแมวครับ
อันนี้ เด็กดอย อันนี้ผู้โดยสารนะคะ ร่วมทริปหนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งนะคะ ใครที่จะไป เชียงรายภูชีฟ้ามาทางนี้ได้ ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่น้ำตก ธารสวรรค์นะคะ
ธารสวรรค์ว่าดูว่าจะสวยแค่ไหน
ใช่ค่ะ
โอเคสวัสดีครับ
ตอนนี้เรามาถึง
ห้องน้ำอ๋อมาถึงแล้วก็เข้าห้องน้ำก่อนเพื่อน
ห้องน้ำแล้วค่ะ ห้องน้ำสวยนะคะดูวิว
มันก็ให้ถอดรองเท้าก่อนด้วยนะครับ
ค่ะวันนี้เราก็มาถึงน้ำตกธารสวรรค์แล้วนะคะ น้ำตกธารสวรรค์จะอยู่ในอ่าอุทยาน แห่งชาติภูนาง
ภู
ดอยภูนางค่ะ อยู่จังหวัดพะเยา
ครับ
ลงลงไปดูน้ำตกกัน
ตายอยู่
อีกสามร้อยเมตรนะคะเดินไป
แล้วคนนี้ใครครับเนี่ย เด็กดอยนะครับ
ลูกดอยมา
ลงดอยมาครับ
มีน้ำผุดด้วยนะคะ
อันนี้
แต่ว่าน่าจะเดิน
อันนี้เป็นโซนอาหารเนาะ
โซนอาหารกินอาหารเดี๋ยวเราเพื่อมากิน
แล้วถ้าหิวก็ขึ้นมากินก็ได้
ใช่เดี๋ยวค่อยมา
แปดโมงแล้วก็ปิดตอนสี่โมงครึ่ง
เขาหอกห้าม
ห้ามพลาสติกถุงพลาสติกกล่องโฟม เหนื่อยนะครับ สงสัยจะชันนะ
ไป
เรากลับเลยแล้วกัน เป็นทางปูนสบายมาก
สบายมากขึ้นเขามาหลายเขาแล้ว
คือ เด็กดอยแค่นี้บ่ยั่น โดยเฉพาะเด็กชมพู่ที่เก็บข้าวโพดมาแล้ว
ขึ้นเขาลงเขามาแล้วชมพู่อ่ะ
ใช่อ้าเหมือน
ใครอย่าหอบนะ
ย้าย
ไม่ขาลงไม่เท่าไหร่ไงแต่ขาขึ้นนี่ดิ
ที่เราอยู่ลงมาเลย
โอ้ยไม่ทันเลยเอาจะดมมาละ
ที่เรามาเลยค่ะ
อีกสองร้อยเมตรนะครับ
นี่ไงคะน้ำตกค่ะน้ำตกถึงแล้ว
มัน มันตกนิด มีขัวครับภาษาเหนือขัวแปลว่าสะพานนะครับ
น้ำเขียวเนอะ
ผมว่ามันสวยมากนะครับเนี่ย นั่ง ขายของอยู่ครับ ส่วนชมพู่ก็นั่งดื่มด่ำกับธรรมชาติ ตะปากห้อยเลย นี่เป็นไง
ตอบแชทไม่ทันกันสักคน
ตอบแชทไม่ทัน ขายอย่างเดียวครับยอดขายกระฉูด
ยอดขายเยอะมาก
กระฉูดครับกระฉูด ไม่ต้องเที่ยวแล้วนอนตรงนี้แหละ